เสียงคำรามนี้ไม่ใช่แค่เสียงของไคจู แต่มันคือเสียงของการปฏิวัติวงการภาพยนตร์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative อีกครั้ง วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดถึงแค่ความยิ่งใหญ่ของ King of the Monsters แต่เราจะมาเจาะลึกถึงมรดกที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือ Legacy นวัตกรรมที่ Godzilla เนี่ยมอบให้กับโลกภาพยนตร์มาตลอดกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา แล้วก็อาจจะมองว่า Godzilla เนี่ยมันก็แค่หนังคนใส่ชุดยางกระทืบเมืองจำลองใช่ไหม แต่เบื้องหลังความวินาศสันตโลเหล่านี้มันคือเทคนิค คือแนวคิด และคือความกล้าหาญที่ผลักดันขอบเขตของวงการหนังนั้นไปสู่ในจุดที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนในช่วงเวลาของมัน และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสิบอันดับนวัตกรรมที่ Godzilla มอบให้กับวงการภาพยนตร์ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มนับถอยหลังไปดูอันดับที่สิบกันเลย ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนะครับ ช่อง Art Talkative เนี่ยหลายคนได้พอรู้ว่าผมทำช่องแยกไหมเนาะ อยากจะแนะนำสามช่องนี้นะครับ Art Talkative The Movie เป็นช่องที่เน้นเกี่ยวกับหนังคลาสสิกโดยเฉพาะ หรือไม่ก็หนังผมชอบนะครับว่าจะเป็นหนังเอยแอนิเมชันขนาดยาวเอยทั้งการพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับหนังที่ผมชอบ หนังแอนิเมชันขนาดยาวเอยหนังเก่าๆที่ผมชอบดูเอยโดยเฉพาะหนังคูบริกเนี่ยผมชอบมากนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเกี่ยวกับพวกประเด็นเกี่ยวกับหนังเก่าๆเนี่ยก็มาดูได้ในช่อง Art Talkative The Movie ส่วนช่อง Art Talkative The Game เนี่ยก็ตามชื่อเนาะนั่นเราว่างเหมือนกันก็คือผมจะเล่าประเด็นเกี่ยวเกมที่ผมชอบ ซึ่งผมเนี่ยก็มีไม่เยอะหรอก ก็มีซีรีส์ Command and Conquer The Witcher Cyberpunk ที่ยังไม่ได้เล่านะครับซึ่งถ้าเกิดใครชอบในเรื่องเกี่ยวเกม Command and Conquer หรือ The Witcher ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็แน่นอนช่อง The Text File เป็นช่องที่ผมเนี่ยเล่าแนวลึกลับนะครับเล่าเป็นแนวไอซ์เบิร์กแนวธารน้ำแข็ง ประมาณว่าเรื่องบนยอดน้ำแข็งที่หลายคนเนี่ยน่าจะพอรู้จัก แล้วก็ดำดิ่งลงไปสู่จุดที่ลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็มีตั้งแต่อะไรอ่ะคลิปติดเอ่ยปริศนาสถานที่ลึกลับเอ่ยสถานที่สุดหลอนของไทยเอ่ยปริศนาคนหายปริศนาอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าใครชอบในไหนนะคลาสสิกเอ่ยเกมเอ่ยลึกลับเอ่ยเลือกติดตามได้ตามใจชอบเลยนะครับ เอาละเรามาเข้าเรื่องกัน อันดับที่สิบ การตลาดที่สัตว์ประหลาดนั้นคือดาวเด่น ก่อนหน้านี้เนี่ยหนังสัตว์ประหลาดส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีมนุษย์เป็นตัวเอก สัตว์ประหลาดเนี่ยเป็นเพียงอุปสรรคที่เหล่าพระเอกนั้นต้องเอาชนะ จะมีคิงคองเนี่ยที่จะก้ำกึ่งอยู่นะครับ แต่โตโฮเนี่ยได้ทำในสิ่งที่แตกต่างกันไป พวกเขาเนี่ยทำการตลาดให้ Godzilla นั้นคือดาวเด่นของเรื่อง ชื่อของมันอยู่บนโปสเตอร์ใหญ่ ตัวของมันคือจุดขายหลัก นี่คือนวัตกรรมทางการตลาดที่เปลี่ยนมุมมองของผู้ชมไปตลอดกาลยิ่งในประเทศญี่ปุ่นด้วย จะได้เคยมองสัตว์ประหลาดเป็นแค่ผู้ร้าย Godzilla เนี่ยได้กลายเป็นตัวเอกที่มีมิติ มีที่มา และมีแฟนคลับเป็นของตัวเอง มันได้ปูทางให้สัตว์ประหลาดตัวอื่นอย่างกาเมล่า มอทรา หรือแม้แต่เหล่าซีโนมอร์ฟจากเอเลียนและเพรเดเตอร์ กับไลไอคอนที่มีคนติดตามและเอาใจช่วยในเวลาต่อมา เก้า ต้นแบบแห่งโทคุซัตสึ หากคุณเป็นแฟนของอุลตร้าแมน คาเมนไรเดอร์ ซุปเปอร์เซนไต คุณต้องขอบคุณราชาแห่งสัตว์ประหลาดตัวนี้ เพราะโกจิระ อาจจะไม่ใช่เรื่องแรกที่ใช้โทคุซัตสึ แต่เรื่องที่เก่ากว่านั้นมันกลายเป็น Lost Media ไปแล้ว แต่อย่างน้อยมันก็ได้กลายเป็นต้นแบบที่โด่งดังที่สุดให้กับแนวภาพยนตร์และซีรีส์ที่รู้จักกันในชื่อโทคุซัตสึหรือที่แปลตรงตัวว่า Special Effect คือเทคนิคการใช้คมคือเทคนิคการใช้คนสวมชุดสัตว์ประหลาด การทำลายเมืองจำลอง การใช้กล้องมุมต่ำ เพื่อสร้างความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่โตมโหฬาร ทั้งหมดนี้ถูกสร้างสรรค์ และทำให้สมบูรณ์แบบโดยทีมงานของเอจิซึบุระยะ ผู้กำกับเทคนิคพิเศษของโกจิระภาคแรก ซึ่งต่อมาเขาก็ได้นำความรู้และเทคนิคเหล่านี้ไปก่อตั้งซึบุระยะโปรดักชั่นและสร้างอุลตร้าแมนขึ้นมา Godzilla เนี่ยจึงไม่ใช่แค่หนัง แต่ได้สร้างวัฒนธรรมการสร้างผลงานที่กลายเป็นเอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่นไปทั่วโลก แปด ดนตรีประกอบที่กลายเป็นสัญลักษณ์อ่ะ อันนี้คือการปฏิวัติระดับโลกเลยนะครับ เพราะลองหลับตาลงแล้วนึกถึง Godzilla ดิตื่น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 ดนตรีมาร์ชอันน่าเกรงขามนี้คือผลงานของอากิระฟุคุเบะก่อนยุคจอห์นวิลเลียมส์กับจอหรือ Star Wars พูดตามตรงอ่ะ ก่อนหน้ายุคนั้นเนี่ยมันมีหนังเรื่องไหนบ้างที่ดนตรีประกอบเนี่ยกลายเป็นธีมของตัวละครในเรื่อง ส่วนตัวถ้านึกออกนะมันไม่มีเลยนะอากิระฟุคุเบะเนี่ยได้สร้างดนตรีประจำตัวละคร ที่ทรงพลังและน่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ ดนตรีของเขาไม่ได้เป็นแค่เพลงประกอบฉากแต่มันคือจิตวิญญาณของ Godzilla มันบอกเล่าถึงความน่าสะพรึงกลัวโศกนาฏกรรม และพลังการทำลายล้างจากระเบิดนิวเคลียร์ นวัตกรรมนี้ได้แสดงให้เห็นว่าดนตรีประกอบเนี่ยสามารถยกระดับตัวละครจากแค่ภาพบนจอให้กลายเป็นตำนานที่ฝังอยู่ในโสตประสาทของเราได้ ก็นึกภาพดิแค่ตัวละครโผล่มาดนตรีมันก็ตามมาด้วยมันก็ดาร์ธเวเดอร์ที่มีธีมแตนแตนแตนเตนเตนเนเตนเตนเนอะไรอย่างนั้นเนี่ยเรียกว่าก่อน Star Wars ก่อนตัวฉลามเรามีโกจิระนะครับ เจ็ด การออกแบบเสียงที่โลกต้องจดจำ ถ้าดนตรีคือจิตวิญญาณเสียงคำรามคือตัวตน นี่คือนวัตกรรมด้านการออกแบบเสียงที่ยังคงเป็นตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ เสียงคำรามของ Godzilla ไม่ได้มาจากคอมพิวเตอร์หรือเสียงสัตว์จริงๆ ทีมงานเสียงของโตโฮเนี่ย ได้ทำการทดลองมากมาย และในที่สุด ก็ค้นพบวิธีที่แสนจะสร้างสรรค์ พวกเขาใช้ถุงมือหนังที่เคลือบด้วยเรซินค่อยๆถูไปกับสายของดับเบิลเบส และนำเสียงที่ได้เนี่ยไปปรับความเร็วและใส่เอฟเฟกต์เสียงสะท้อน ผลลัพธ์ที่ได้คือเสียงคำรามที่ฟังดูเหมือนสิ่งมีชีวิต แต่ก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวดและดูผิดธรรมชาติ มันคือเสียงร้องของธรรมชาติที่ถูกทำร้ายโดยมนุษย์ นวัตกรรมนี้ได้สร้างมาตรฐานใหม่ ให้กับการออกแบบเสียงสัตว์ประหลาดที่ต้องสื่อสารอารมณ์และที่มาของมันโดยไม่ต้องมีบทพูดแม้แต่คำเดียว หก การทำลายล้างสเกลมหึมาด้วยเมืองจำลอง นี่คือภาพจำคลาสสิกที่สุดของโกจิระ นั่นคือการทำลายล้างเมือง ในยุคที่ยังไม่มี ซี จี ไอ การจะสร้างภาพเมืองทั้งเมืองพังพินาศเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ แต่ทีมของเอจิซึบุริยะได้สร้างนวัตกรรมด้วยการสร้างเมืองโตเกียวจำลองด้วยสเกล หนึ่งต่อยี่สิบห้า และ หนึ่งต่อสามสิบสาม ขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน ตึกทุกหลัง สายไฟทุกเส้น รถไฟทุกขบวน ถูกสร้างขึ้นด้วยมือ เพื่อให้พร้อมถูกทำลาย ความทุ่มเทนี้ทำให้ภาพการทำลายล้างดูสมจริงและน่าตกใจมากสำหรับผู้ชมในยุคนั้น มันไม่ใช่แค่การพังของเล่น แต่เป็นการจำลองความหายนะที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งประสบมาจากสงครามโลกครั้งที่สอง เทคนิคนี้ได้กลายเป็นรากฐานให้กับหนังแนวหายนะ และหนังแอคชั่นฟอร์มยักษ์ในยุคต่อๆมา ที่ต้องการสร้างฉากทำลายล้างสเกลใหญ่โดยไม่ต้องพึ่งพาคอมพิวเตอร์ ห้า Suitmation อันนี้ก็พัฒนาต่อมาจากโทคุซัตสึเนาะ ยุคนั้นเนี่ยฮอลลีวูดเนี่ยเวลาสร้างสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น stop motion ใช่ไหม ซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยดูกระตุกและขาดน้ำหนัก แต่ทีมงานญี่ปุ่นเนี่ยเลือกเส้นทางที่ท้าทายกว่า พวกเขาต้องสร้างชุด Godzilla ตัวแรกที่มีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัม ผู้ที่สวมบทบาทนี้คือฮาโระนากาจิมะ ซึ่งต้องทนร้อนและแสดงอยู่ภายในชุดที่แทบไม่มีอาการหายใจ แต่นวัตกรรมนี้ได้มอบสิ่งที่ stop motion ให้ไม่ได้คือน้ำหนัก และปฏิสัมพันธ์กับฉากจริงๆ เมื่อ Godzilla เดินมันดูมีมวล เมื่อมันชนตึก ตึกก็พังทลายอย่างสมจริง การเคลื่อนไหวที่ดูอุ้ยอ้าย มันกลับสื่อถึงขนาดตัวอันใหญ่ยักษ์ได้อย่างน่าเชื่อถือ Suitmation เนี่ยได้พิสูจน์ว่าบางครั้งข้อจำกัดทางเทคโนโลยี ก็สามารถสร้างสรรค์สไตล์ภาพที่เป็นเอกลักษณ์และน่าจดจำได้ สี่ การผสมผสานเทคนิคพิเศษ นี่ไม่ใช่แค่เทคนิคใดเทคนิคหนึ่ง แต่คือการผสมผสานเทคนิคเหล่านั้นเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ในโกจิระภาคแรกไม่ได้ใช้แค่ suitmation หรือเมืองจำลอง แต่เป็นการสร้างกระบวนการการสร้างสรรค์ แต่เป็นกระบวนการการสร้างสรรค์แบบไฮบริดที่ล้ำหน้ามากในยุคนั้น หนึ่ง Suitmation อ่ะบอกไปแล้วเนาะ คุณนากาจิมะในชุด Godzilla กำลังถล่มเมือง สอง miniature เมืองที่เขากำลังทำลายคือเมืองจำลองที่สร้างด้วยมือ สาม ในฉาก close up เนี่ยเราก็จะเห็นว่าส่วนหัวก็จีเนี่ยเป็นหุ่นเชิด เพื่อให้มันเนี่ยแสดงสีหน้าและอารมณ์ สี่ Optical Printing ลำแสงปรมาณูถูกสร้างขึ้นด้วยการวาดลงบนแผ่นฟิล์มทีละเฟรม และนำมาซ้อนภาพเข้าไป แล้วก็เทคนิคการซ้อนภาพที่เราเห็นว่าจะมีคนวิ่งอยู่ตรง foreground แล้ว Godzilla เนี่ยเดินอยู่ตรง background นะครับ และมีหนังขาวดำเนี่ยทำให้การซ้อนภาพเนี่ยมันดูเนียนมากขึ้นด้วย การนำเทคนิคที่แตกต่างกันเหล่านี้มาล้อเลียนกันเป็นฉากเดียวได้อย่างแนบเนียน มันคือการสร้าง workflow การทำงานด้านเทคนิคที่มันซับซ้อนและเป็นต้นแบบให้กับสตูดิโอทั่วโลก ในการสร้างฉากแฟนตาซีที่ดูยิ่งใหญ่และก็น่าเชื่อถือ สาม การเล่าเรื่องเชิงเปรียบเทียบในหนังบล็อกบัสเตอร์ นี่เป็นนวัตกรรมที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเทคนิค นั่นคือการใช้หนังสัตว์ประหลาดเป็นสัญลักษณ์รูปมาอุปไมยเพื่อสะท้อนปัญหาสังคมอย่างทรงพลัง Godzilla เนี่ยไม่ได้เป็นแค่สัตว์ประหลาดที่ตื่นขึ้นมาอาละวาด มันคือร่างอวตารของระเบิดนิวเคลียร์ ญี่ปุ่นเนี่ยคือชาติเดียวในโลกที่เคยเผชิญหน้ากับความน่าสะพรึงกลัวของอาวุธชนิดนี้โดยตรง และผู้กำกับอิชิโร่ฮอนดะได้ถ่ายทอดความเจ็บปวดและความหวาดกลัวนั้นลงไปในหนังเรื่องนี้ ผิวหนังที่ขรุขระของมันเหมือนบาดแผลจากรังสี ลำแสงปรมาณูคือการจำลองการทิ้งระเบิด และฉากที่ผู้คนล้มตายในโรงพยาบาลก็สะท้อนภาพของผู้รอดชีวิตจากฮิโรชิมา นวัตกรรมนี้ได้ยกระดับหนังสัตว์ประหลาดจากแค่หนังเพื่อความบันเทิงให้กลายเป็นภาพยนตร์ที่มีสาระสำคัญ สามารถวิพากษ์วิจารณ์สังคมและการเมืองได้อย่างเจ็บแสบ และสร้างมาตรฐานใหม่ว่าหนังบล็อกบัสเตอร์ก็สามารถมีความลึกซึ้งและชวนให้ขบคิดได้เช่นกัน สอง ต้นกำเนิดแฟรนไชส์ภาพยนตร์สัตว์ประหลาด เพราะ Godzilla นั้นไม่ได้จบแค่หนังภาคเดียว ความสำเร็จถล่มทลายของมันได้ก่อให้เกิดนวัตกรรมทางธุรกิจที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นคือการสร้างแฟรนไชส์ภาพยนตร์ที่ยืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ Godzilla เนี่ยมีหนังมาแล้วมากกว่า สามสิบ เรื่องตลอด เจ็ดสิบ กว่าปีที่ผ่านมา มาแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของตัวละครที่สามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้ตลอดเวลาจากผู้ทำลายล้างในภาคแรก กลายเป็นผู้พิทักษ์ในยุคต่อมาเป็นฮีโร่ของเด็กๆ ก่อนที่จะกลับมาเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่น่ากลัวอีกครั้งในยุคใหม่ การสร้างจักรวาลที่มีสัตว์ประหลาดตัวอื่นเข้ามาสู้ การ reboot เรื่องราวใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย คือโมเดลทางธุรกิจที่สตูดิโอใหญ่ๆทั่วโลกนำไปใช้จนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี ยู หรือจักรวาลอื่นๆ Godzilla เนี่ยคือผู้บุกเบิกที่พิสูจน์ให้เห็นว่าตัวละครเพียงตัวเดียวสามารถสร้างโลกทั้งใบและเติบโตไปพร้อมกับผู้ชมได้หลายชั่วอายุคน แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดของ Godzilla ที่มอบให้กับโลกภาพยนตร์นั้น นั่นคือการให้กำเนิด หนังแนวไคจู จริงอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีหนังสัตว์ประหลาดยักษ์อย่าง King Kong หรือ The Beast from twenty thousand Fathom แต่ Godzilla ได้สร้างกฎและนิยามของหนังแนวนี้ขึ้นมา ไคจูไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดยักษ์ แต่คือพลังของธรรมชาติที่ไม่อาจควบคุมได้ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของมนุษย์ โดยเฉพาะเรื่องนิวเคลียร์นะ หนังไคจูมันจะเล่าเรื่องผ่านสายตาของมนุษย์ตัวเล็กๆที่สิ้นหวัง ไม่ต้องเผชิญหน้ากับพลังที่เหนือกว่า มีการต่อสู้ระหว่างไคจูด้วยกันเอง และมันจะแฝงไปด้วยประเด็นทางสังคมและสิ่งแวดล้อมเสมอ แนวทางเหล่านี้ถูกวางรากฐานโดย Godzilla ภาคแรก และกลายเป็นพิมพ์เขียวให้กับผู้สร้างทั่วโลกตั้งแต่กาเมล่า มอทรา ไปจนถึงหนังฮอลลีวูดอย่าง Pacific Rim และจักรวาล MonsterVerse Godzilla เนี่ยไม่ได้แค่สร้างหนัง แต่มันได้สร้างประเภทของหนังแนวนี้ขึ้นมาทั้งประเภท นี่คือมรดกที่ไม่มีใครสามารถลบล้างได้ และนี่คือสิบนวัตกรรมที่ Godzilla ได้มอบไว้แก่วงการภาพยนตร์ จากเทคนิคพิเศษที่กล้าหาญสู่การเล่าเรื่องที่ลึกซึ้ง และการสร้างแนวหนังของตัวเองขึ้นมา จะเห็นได้ว่า Godzilla เนี่ยเป็นมากกว่าแค่สัตว์ประหลาดทำลายเมือง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ คือบทเรียนจากประวัติศาสตร์ และคือตำนานที่คงส่งเสียงคำรามก้องกังวานอยู่ในโลกภาพยนตร์มาจนถึงทุกวันนี้